สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับยังอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม Line Rangers นะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะครับอ่าถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของเกม Line Rangers นะครับจริงๆเนี่ยจากไลฟ์เมื่อวานที่เพจทางการนะครับคือคนดูไม่ถึงสองร้อยคนนะจริงๆเขาตั้งใจจะ spoil ในไลฟ์นะครับแต่ว่าคนดูไม่ถึงอ่ะก็มา spoil ที่เพจ Line Rangers ทางการแทนนะครับแต่ว่าสุดท้ายเมื่อวานนะอ่าทุกช่องทางครับที่เป็นทางการของเกม Line Rangers เฉลยหมดเลยพร้อมกันเลยนะครับอาสาเหตุเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเข้าสู่ซีซั่นแปดอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับอันนี้ผมบอกไปก่อนหน้าสักพักใหญ่ๆแล้วนะใครติดตามดูคลิปที่ช่องนะครับก็น่าจะรู้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับก่อนจะมาพูดคุยกันนะถึงเรื่องของซีซั่นแปดนะครับเดี๋ยวมาย้อนอดีตกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าการอัปเดตของแต่ละซีซั่นของเกม Line Rangers นะครับมันก็จะมีเนื้อหาเพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆนะอันนี้อาจจะไม่ได้บอกทั้งหมดทุกอย่างว่ามีอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับอ่าเผื่อบางคนมาเล่นไม่ทันนะมาดูกันคร่าวๆนะครับ เกม Line Rangers ครับเขาเปิดตัวมีนาปีห้าเจ็ดจริงๆเนี่ยเปิดตั้งแต่กุมภาห้าเจ็ดแล้วล่ะแต่ว่าเปิดตัวทางการเขานับเป็นมีนานะครับมีนาคมปีห้าเจ็ดฉะนั้นเนี่ยเดือนมีนาคมก็จะเป็นเดือนที่ครบรอบปีของเกม Line Rangers อ่าครบรอบปีไม่ใช่มกรานะแล้วก็กิจกรรมครึ่งปีไม่ใช่มิถุนาอันนี้มีคนสงสัยเยอะนะครับว่าทำไมกิจกรรมครึ่งปีถึงเป็นกันยายนนะครับคือเขานับหกเดือนจากเดือนมีนานั่นเองอ่ะมีนาเป็นเดือนที่นับเป็นครบรอบปีเกม Line Rangers นะครับบวกหกไปก็จะเป็นกันยายนนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมครึ่งปีนะครับของปีนี้นะแปดปีครึ่งก็กันยายนผมว่าโอ้โหน่าจะน่าจะเยอะมากอ่ะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับส่วนกิจกรรมครึ่งปีเนี่ยเขาเริ่มมีตั้งแต่ประมาณซีซั่นห้าผมจำได้ว่าน่าจะเป็นทีมงานไทยเซตนี้แหละที่เขามีการผลักดันครับอ่ากิจกรรมครึ่งปีก็เลยมีตั้งแต่ช่วงประมาณซีซั่นห้านะครับ อ่าอันนี้เป็นรูปของซีซั่นสองอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับเกมเปิดมีนาห้าเจ็ดใช่ไหมต้นปีห้าแปดนะครับอัปเดตซีซั่นสองนะครับก็ Ranger แปดดาวคือตอนนั้นนะผมว่าการอัปเดตแต่ละช่วงเนี่ยมันต้องมีนะครับมีกิมมิคมีอะไรเข้ามาทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเหนื่อยไหมมันจะยากไหมนะคือเป็นสิ่งที่ต้องทำใจครับใครเล่นมาตั้งแต่แรกผมบอกเลยครับว่ามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งแน่นอนนะคือตอน Ranger แปดดาวแรกๆก็ กบแดงแปดดาวผมใช้คำว่าก็ยังถือว่าหายากมากในตอนนั้นแต่ว่าสุดท้ายตัวเกมก็ค่อยๆพัฒนานะหาช่องทางแจกให้เยอะมากขึ้นนะครับตอนแรกๆก็เดือดร้อนเหมือนกันนะสำหรับสายฟรีนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ยังเป็นสายฟรีอยู่นะครับระบบ Evolution นะครับ stage พิเศษนะครับจากนั้นซีซั่นสามตามรูปนี้นะครับก็ปลายปีห้าแปดอัปเดตไวมากช่วงแรกๆนะ Guild War นะครับผมต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆ Guild War เนี่ยจะเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีห้าแปดแล้วนะช่วงซีซั่นสามนะแต่สุดท้ายยกเลิกไปเพราะว่าระบบไม่สมบูรณ์ผมมารู้ตอนหลังในช่วงนั้นๆเนี่ยว่าคือเขาพยายามจะทำให้เป็น real time แต่ว่าไม่สำเร็จ อ่าก็ให้เล่น guild raid ไปพลางๆเพราะว่าตอนนั้นระบบกิลด์ครับเกิดขึ้นในตอนซีซั่นสามครับอ่าต่อคิวตีบ้านต่างๆผมยังจำได้อยู่เลยนะโอ้โหคนเยอะมากครับอ่าซึ่งครับตอนนั้นก็เหมือนประมาณว่าตีนะครับตีเก็บเกียร์ฟรีรอ guild war นะครับแต่สุดท้ายก็ไม่มานะอย่างที่บอกว่าระบบไม่สมบูรณ์ครับเขาทำไม่สำเร็จซึ่งถ้าเกิดเขาทำสำเร็จตั้งแต่ตอนนั้นนะผมว่ามันจะบูมมากๆตอนนั้นคนเล่นเยอะมากกิลด์ใหญ่ๆโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับโอ้โหเกมนี่คือแบบว่าตอนนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างจะคึกคักนะครับแต่ว่าด้วยระบบที่ผมใช้คำว่าเหมือนจะทำเกินตัวมันก็เลยไม่สำเร็จนะครับสุดท้ายก็ guild war ไม่ได้เกิดขึ้นนะอ่าก็มีแค่ตี guild raid ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะก็เป็นระบบกิลด์ครับ arena mode ไม่รู้จบอ่า auto stage พิเศษนะครับอ่ะต่อมาไปกันรัวๆนะไม่มีรูปนะครับอ่าปีห้าเก้าซีซั่นสี่นะครับเรนเจอร์ก็มีร่าง ultra อ่าสมัยนั้นเนี่ยเรนเจอร์ลองไปหาดูแล้วกันนะเรนเจอร์เป็นร่าง ultra นะครับยังไม่มี hyper นะครับปีหกสิบเป็นซีซั่นห้าอันนี้เป็น hyper update เรนเจอร์ครับเรนเจอร์มีร่าง hyper นะมี skill เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะกบม่วงมันเกิดขึ้นตอนนั้นก็มีปัญหาเยอะนะครับคือแรกๆตัวเกมก็แจกฟรีนะครับอยู่เดือนละสองตัวนะครับจากหอคอยนะครับอ่าแล้วก็ตาราง login รายเดือนครับแต่พอหลังๆก็ตัดไปถูกตัดไปนะไม่มีในหอคอยนะครับนะตัวเกมแจกน้อยลงก็แน่นอนก็ต้องโดนด่านะครับเพราะว่าเขาเอามาขายในตู้กาชานะครับเป็นตู้กบม่วงเออก็แบบก็ต้องเข้าใจนะคือเกมเปิดมานานนะครับแล้วเขาก็ต้องการครับที่จะพัฒนาหลายๆอย่างนะมันก็ต้องมีแบบนี้นะครับอ่าซึ่งหอคอยดั้งเดิมน่าจะอัปเดตมาตอนนี้แหละน่าจะซีซั่นห้าปีหกสิบนะครับ อ่าส่วนปีหกสองซีซั่นหกนะครับอ่าด่านวิ่งกับเกียร์เจ็ดดาวนะครับอ่าซึ่งแน่นอนตัวเกมขายเกียร์เจ็ดดาวเน้นขายเกียร์เจ็ดดาวนะก็ด้อยค่าเกียร์เอ่อเกียร์หกดาวไปเลยนะครับโคโรโบเกียร์หกดาวก็คือกากไปเลยนะครับเราผ่านความเจ็บปวดนี้กันมาแล้วนะเราสู้กันมานานแล้วสำหรับคนที่เล่นตั้งแต่ตอนนั้นครับอ่าซึ่งเกียร์เจ็ดดาวแสงมืดนะครับต้องวิ่ง top ร้อยเท่านั้นถึงจะได้เกียร์เจ็ดดาวแสงมืดนะคือเหมือนแบบเป็นหม้อข้าวหม้อโตของตัวเกมอ่ะอย่างที่บอกท่อเอ่อท่อน้ำเลี้ยงตัวเกมเราต้องอ่าทำใจแล้วก็เข้าใจเขานะเออประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนเกียร์เจ็ดเอ่อเกียร์แปดดาวเกียร์แปดดาวนะครับมีคนถามเข้ามาว่าเกียร์แปดดาวจะมีไหมยังไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยคิดว่าน่าจะเป็นเกียร์เจ็ดดาวไปก่อนถ้ารีบเร่งนะครับผมบอกเลยนะครับว่า โดนด่าแน่ๆนะจริงๆน่าจะเป็นเกียร์เจ็ดดาวไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะต้องด้อยค่าเกียร์เจ็ดดาวเพื่อไปขายเกียร์แปดดาวผมบอกเลยว่ายังไม่น่าจะใช่ในปีนี้ไม่น่ามีนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สบายใจได้เลยนะอ่าท่อน้ำเลี้ยงตัวเกมนะครับก็ตามเดิมไปก่อนนะครับอ่าเพื่อที่จะหาเงินนะครับมาซื้อโคโรโบเรนเจอร์นะครับก็เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะมันต้องมีนะครับทั้งเรื่องดังเรื่องกลางๆเรื่องไม่ดังเรื่องไม่ถูกใจนะครับก็จะปะปนกันไปนะครับ อ่ะมาปีหกสามซีซั่นเจ็ดนะครับก็สุดท้าย Guild War ก็มาเกิดขึ้นนะก็ไม่ใช่ real time นะเป็นแบบอย่างที่เราเห็นนะครับแล้วก็ศักยภาพของเรนเจอร์นะครับอ่ะส่วนล่าสุด อ่าเดี๋ยวไปดูประกาศกันสักนิดนึงนะครับอย่างที่บอกว่ามีอะไรก็พยายามเข้าไปดูที่ประกาศของตัวเกมนะครับ อ่าประกาศอัปเดตครั้งใหญ่นะครับก็จะอัปเดตหลังจากจบ collabo รอบนี้ อ่า Shaman King ครับจะจบพฤหัสที่สามสิบมิถุนายนนะครับกำหนดการปิดเปิดเซิร์ฟเดี๋ยวรอดูอัปเดตใกล้ๆนะครับ อา Ranger เก้าดาว อ่า Ranger เก้าดาวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ คือ Ranger เก้าดาวนะครับปกช่อง YouTube ของผมเนี่ยผมเอามาจากข้อมูลเกมนะไม่ได้แต่งภาพขึ้นมานะครับอันนี้พี่หมีบาวเป็นคนทำให้ผมนะอันนี้ต้องกลับเท้าๆครับหลายส่วนพี่หมีบาวนี่ทำข้อมูลให้ค่อนข้างจะหลายอย่างนะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่าข้อมูลในเกมที่ผมเห็นเนี่ยสูงสุดมันอยู่ที่เก้าดาวมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆนะไม่ใช่เพิ่งมีนะมีมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนประมาณว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้พัฒนาทีมแรกๆทีมก่อนๆหน้าเนี่ยเขาแบบปูทางไว้ว่าอาจจะทำหรือไม่ทำจะใช้หรือไม่ใช้นะครับหลายอย่างเป็นต้นแบบที่อาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับไม่มีสิบดาวนะข้อมูลสูงสุดที่เห็นนะอาจจะไม่แน่อนาคตอาจจะพัฒนาอีกก็ได้นะข้อมูลสูงสุด Ranger จะยังเป็นเก้าดาวอยู่นะครับ อ่าและตัวเกมก็บอกว่า นี่นำไปสู่ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นนะครับก็คือความสามารถปลุกพลังเดี๋ยวรอดูพร้อมกันผมยังไม่รู้นะครับการสลับ Ranger นะครับ อ่าตามนี้นะครับ Ranger ต้องเป็นตัว Max นะครับจะเป็น Ultra Max ก็ได้หรือว่า Hyper Max ก็ได้นะครับก็คือเวลสองร้อยสี่สิบนั่นเองนะครับถึงจะสลับเป็นเก้าดาวได้นะครับโดยการหาวัตถุดิบอ่าในการสลับก็คือตามนี้ อ่าตามนี้เลยนะครับก็มีเศษพิเศษนะครับหอสมุดลึกลับนะก็เป็นด่านนะครับที่อ่าเดี๋ยวคงจะเปิดขึ้นมาใหม่นะ อ่าเพื่อที่จะให้ตามล่าหาวัตถุดิบอันนี้ก็เหนื่อยอีกแล้วนะในการหาวัตถุดิบในการสลับร่างนะเหมือนตอนโอ้ยุคแรกๆก็ซีซั่นสองนะอ่าระบบ Evolution ก็ประมาณนี้นะครับต้องหาวัตถุดิบนะครับซึ่งตรงนี้นะครับอ่ามีคนถามว่า Ranger เก้าดาวนะครับ จะเป็นสีอะไรนะจะมีชื่อเป็นพิเศษไหมนะครับผมยังไม่มีข้อมูลตรงนี้อย่างที่บอกว่าข้อมูลนะครับมันจะต้องพัฒนาไปถึงนาทีสุดท้ายฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทีมงานเขาก็ยังไม่ได้บอกยังไม่ได้ดูทั้งหมดเพราะว่ายังยังค่อนข้างจะต้องพัฒนาต่อเนื่องไปถึงวินาทีสุดท้ายนะผมเดาว่า Ranger อาจจะเป็นร่างสีทองนะครับอีกจุดหนึ่งที่มีคนถามเยอะนะครับก็คือเวลนะครับของ Ranger จะขยายไปมากกว่าเวลสองร้อยสี่สิบไหมอ่าต้องใช้กบสีอะไรตีบวกอีกนะครับคือตอนนี้ผมใช้คำว่ายังไม่มีข้อมูลอ่าใจเย็นนะคือผมยังไม่เคยเห็นข้อมูลกบสีอื่นๆในเกมแต่เหมือนจำได้ลางๆนะผมไม่แน่ใจนะไม่เคยเข้าไปดูแล้วนะครับเหมือนเคยเห็นกบสีรุ้งนะอันนี้ใจเย็นๆนะรอติดตามพร้อมกันส่วนตัวผมคิดว่านะครับยังไม่น่าจะขยายเวลอ่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะแม้ว่าตัวเกมครับจะมีการปรับสมดุลนะอ่าจากกบ Ultra นะครับแล้วก็กบ Hyper นะครับอ่าคือ แจกเพราะว่ามันต้องเป็นตัว max อ่าเป็นตัว max เวลสองร้อยสี่สิบนะครับก็เลยคิดว่า ยังไม่น่านะยังไม่น่าขนาดนั้นไม่งั้นคือหูเหนื่อยในหลายๆจุดนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นเก้าดาวปุ๊บแล้วต้องมาหากบใหม่นะครับเพื่อตีบวก max อ่าฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามพร้อมกันนะก็ยังมีเวลาอีกหลายวันนะผมพยายามจะซอกแซกหาข้อมูลมาให้นะแต่อย่างที่บอกว่าบางจุดยังบอกไม่ได้เพราะว่ามันไม่การันตีว่าจะทำสำเร็จจะทำได้หรือเปล่านะครับอยู่ในช่วงการพัฒนานะครับจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวมีอัปเดตในส่วนอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับ ตามรูปนี้ครับก็เลยคิดว่า Ranger ครับน่าจะเป็นร่างสีทองหรือเปล่าเป็นการเดานะอ่ะส่วนข้อมูลนะครับที่มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าโคโรโบเก่าจะมีเก้าดาวหรือเปล่าอ่ะก็คือสลับร่างได้หรือเปล่านะครับตอบคือไม่น่าจะมีผมว่าไม่น่าจะมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเหตุผลเดิมๆก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์นั่นเองอ่าเราไม่สามารถที่จะแตะต้องย้อนหลังได้นะครับอ่าคล้ายๆกับตอนอัปเดตศักยภาพนะครับโคโรโบเก่าก็แตะต้องไม่ได้อย่างอินุยาชะนะครับของ ไอ ดี สองผมเนี่ยก็ตอนเอากลับมาล่าสุดเนี่ยสุดท้ายเขาก็ยังไม่ปลดล็อกศักยภาพนะอ่าตีบวกศักยภาพไม่ได้นะครับอย่างที่บอกว่าบางส่วนเนี่ยมันแตะต้องไม่ได้นะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์สัญญาค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยทำใจได้เลยครับกับโคโรโบเก่าอ่ะเห็นมีน้องๆบอกเยอะแยะนะครับว่าจะเป็นดัตเก้าดาวเอลซ่าเก้าดาวอะไรก็ตามนะครับก็แตะต้องไม่ได้นะครับอ่าจะมีแค่ Ranger เก่าของตัวเกมอ่าบางตัวนะครับอันนี้คือเขาบอกมาแล้วว่าบางตัวนะครับที่เขาคัดมานะจะสลับเป็นเก้าดาวได้ยังไม่มีข้อมูลนะครับอย่างที่บอกว่าอ่าต้องรอนะครับพัฒนาจนนาทีสุดท้ายนะครับคือเดานะผมเดานะ Ranger ตัวปกติก่อนผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีหน่อยอ่ะอย่างเช่น บอสจระเข้ มูลดุริยางหรือว่าบราวไฟอ่ะบราวไฟถือว่าเป็นลูกรักของตัวเกมเหมือนกันนะอันนี้เป็นการคาดเดาครับอ่าว่าพวกนี้นะครับน่าจะมีโอกาสที่จะอ่าเป็นเป็นตัวเก่าที่อ่าปลดล็อกให้เป็นเก้าดาวได้นะครับอ่าส่วนอนาคตก็จะมี patch อัปเดตนะครับตัวปกติเก่าๆนะครับให้สลับเป็นเก้าดาวได้แต่คิดว่าน่าจะนานๆมาทีนะเหมือนศักยภาพนะครับที่เคยมีช่วงหนึ่งเนี่ยเนี่ยอย่างไอตัวเนี้ยก็ยังไม่ได้นะครับเห็ดพิษนะครับกลายมาเป็นตัว บางตัวนะครับที่ปลดล็อกศักยภาพได้นะครับอย่างเช่นตัวของ อ่าดาวินชีนะครับ อ่าดาวินชีอ่ะตัวนี้ปลดล็อกได้ไหมอ่ะยังไม่ได้เป็นดาวินชีนะครับประมาณนี้นี่ศักยภาพอย่างที่บอกว่าขนาดของเก่าเนี่ยยังไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมเลยเหมือนทำไปทีเดียวแล้วก็หายเงียบไปหมดเลยนะครับอ่ะส่วนแสงมืดนะครับจะมีเก้าดาวไหมนะครับผมยังไม่มีข้อมูลนะแต่คิดว่ามันต้องมีแน่ๆนะเพราะว่ามีการปรับสมดุลจากกบ Ultra แล้วก็ Hyper ด้วยฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าแสงมืดเก่าก็น่าจะมีได้นะเพราะว่าถือว่าเป็น Ranger ของตัวเกมนะครับที่อาจจะมีเก้าดาวอ่าเดี๋ยวรอดูกันขอให้เป็นตัวที่ อ่าทุกคนมีนะครับหรือว่าเป็นตัวที่เราเปิดได้โอ้โหแต่ว่าแสงมืดนี่คาดการณ์ค่อนข้างจะลำบากนะครับแต่ว่าเดือนหน้านะกรกฎาคมกลายเป็นน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะครับก็เรนเจอร์ตัวปกติแล้วก็แสงมืดใหม่ผมว่าสลับเก้าดาวได้แน่นอนนะครับเพราะว่าการอัปเดตเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังเปิดเซิร์ฟอ่าตอนจบรอบนี้พอดีฉะนั้นเรนเจอร์ใหม่นะอ่าตัวปกติแสงมืดใหม่นะผมคิดว่าน่าจะนะครับน่าจะสลับเก้าดาวได้นะครับอ่ะส่วนโคโรโบเรนเจอร์นะครับก็ต้องรอสิงหาคมอ่ะรอติดตามใกล้ๆนะเพราะว่าอ่ามันอยู่ในช่วงที่ พูดคุยเพิ่มเติมนะครับตกลงข้อมูลอะไรประมาณนี้ผมคิดว่าโคโรโบสิงหาอาจจะมีเก้าดาวได้ถ้าอย่างช้าก็น่าจะเป็นตุลานะครับหรือไม่ก็ธันวาในปีนี้นะอ่ะคิดว่าต้องเป็นแบบนั้นครับอ่าส่วนนะครับ skill จะมีเพิ่มหรือเปล่า อ่าคือเมื่อก่อนตอนมี Ultra ก็จะมีแค่ร่างธรรมดากับ Ultra ใช่ไหมอ่าพอมี Hyper ปุ๊บอ่าไม่ใช่ดิเมื่อก่อนจะมี skill เดียวนะครับอ่า skill ของร่างธรรมดากับ Ultra นะครับมี skill เดียวนะเมื่อก่อนนะอ่าแล้วก็มาเป็น Hyper ปุ๊บนะครับก็จะมี skill ของ Ultra และ Hyper เดี๋ยวก่อน <laughs> งงละเดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนดูนิดนึงนะครับอ่าในยุคที่ Ranger นะครับยังไม่มี ร่าง Hyper นะครับโหคือเล่นมานานบางทีก็มีมีลืมอยู่เหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวลองดูสักนิดนึงนะครับอ่าย้อนไปสัก มิกุ อืมน่าจะช่วงนั้นนะครับ คืออย่างตอนอีวานเกเลียนมีคนบอกว่ามันมันเป็นตัวแรกไม่ใช่เหรอจริงๆไม่ใช่นะครับมันเคยมาแต่แรกเรามาทำใหม่มันก็เลยมีการปลดตัวย้อนหลังนะครับจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มในในมิกุ โหย้อนไม่ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะลองดูนิดนึงนะครับอ๋อ Ranger ก็มีสอง skill นะครับเป็น skill ของร่าง อ่าธรรมดานะครับแล้วก็ร่าง Ultra อ่าพอมาเป็นปัจจุบันปุ๊บนะครับก็มี Hyper อ่ามี Hyper นะครับก็มี skill ของร่าง Hyper นะครับคือนะครับคิดว่าไม่น่าจะมี skill เพิ่มเติมผมว่ามันจะเยอะมากเกินไปนะครับทุกวันนี้ bug นะครับของ skill ต่างๆเนี่ยตัวเกมยังควบคุมไม่ค่อยได้เลยนะผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมี skill เพิ่มครับน่าจะมีแค่ความสามารถเก้าดาวนะครับอ่าความสามารถเก้าดาวนะครับก็เดี๋ยวมารอดูปลุกพลังคืออะไรยังไม่รู้ครับเดี๋ยวรอดูกันนะผมคิดว่าไม่น่าจะมี skill เพิ่มมันจะไปอยู่รวมครับในปลุกพลังเลยนะครับเป็นความสามารถของ Ranger เก้าดาวเดี๋ยวรอดูว่ามันจะแบบเป็นยังไงบ้างต้องเหมือนกันทุกตัวไหมอ่ามีแตกต่างกันไหมส่วนตัวผมคิดว่า น่าจะต้องมีความแตกต่างมันจะได้สนุกนะคือไม่ต้องเพิ่ม skill ไปไปเป็นความสามารถใหม่ที่มีความแตกต่างนะครับในแต่ละตัวเดาว่าจะเป็นแบบนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันคือคิดว่าปลุกพลังเนี่ยน่าจะเป็นอ่าความสามารถเก้าดาวเริ่มต้นนะแล้วหลังจากนั้นก็คงจะแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆเออเหมือนความสามารถ Hyper ไงไม่ซ้ำกันนะอันนี้ก็อยากให้เป็นแบบนั้นไม่จำเป็นต้องมี skill ออกมาแบบเป็นพิเศษนะผมว่าไม่งั้นโอ้โหมึนเลยครับโอ้รอ skill หนึ่งดู skill สองดู skill สามมานั่งนับ cooldown skill เละครับผมบอกเลยนะถ้าทำออกมาแบบนี้อันนี้คือส่วนตัวนะคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นค่อนข้างจะเละนิดนึงครับอ่าส่วนคนที่ถามว่าอย่างเนี้ย Ranger ตัวเก่าๆอ่ะโดยเฉพาะ collabo เนี่ยมันจะตกกระป๋องหรือเปล่าครับผมใช้คำว่ามันก็ต้องน่าจะมีตามปกตินะคือตัวใหม่มาเก่งกว่าอ่าตัวเก่าโดน nerf เป็นวัฏจักรปกติของ Ranger เลยนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับถ้าทำให้กากไวโดนด่าแน่นอนครับตอนนี้ระบบเกมค่อนข้างสำคัญนะคือเอาง่ายๆนะครับ sensitive กันเยอะมากอ่อนไหวง่ายว่าง่ายนะคืออย่างตอนนี้น้องๆหลายคนก็บ่นเยอะนะครับบ่นล่วงหน้าก่อนเลยนะครับผมแนะนำว่าใจเย็นๆนะครับรอดูของจริงพร้อมกันก่อนถ้าตรงไหนไม่พอใจ feedback ได้อยู่แล้วนะครับตัวเกมก็รับข้อมูลไป feedback อยู่แล้วนะครับแล้วก็สายฟรีผมก็ยังมองนะว่าก็ยังมีทางรอดได้เสมอนะครับด้วยความที่ว่าคือเราเล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับ ไอ ดี หลักเนี่ยผมเป็นสายฟรีตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะครับมาประมาณสี่ปีกว่าเกือบห้าปีผมก็รอดได้ตลอด ไอ ดี รองก็เป็นสายฟรีมันก็รอดได้นะมันอยู่ที่ตัวเรานะว่าเราจะพอใจนะครับในจุดที่เราอยู่หรือเปล่าอ่าไม่พอใจสร้าง ไอ ดี เพิ่มอย่างที่บอกมีรอบใหม่มาสร้าง ไอ ดี เพิ่มนะแอปโคลนไม่ได้แก้แน่ๆครับคิดว่านะครับก็น่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเล่นในแอปหลักสลับเอานะครับก็ทำได้อยู่นะ อ่าส่วนนะครับคลิปเมื่อวานนะในเรื่องของการปรับ buff nerf ความสามารถ hyper ตัวหนืดและหนืดอ่าผมให้ข้อมูลตรงนี้จะทำอยู่ตลอดนะทุกครั้งที่แบบว่าเอ้ยรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆอย่างนี้ผมรู้สึกแปลกๆก็เลยเข้าไปดูข้อมูลนะครับก็มีการปรับนะอ่ะสุดท้ายก็ตัวหนืดก็เหมือน buff ขึ้นมานะครับและหนืดก็ nerf มานิดนึงสุดท้ายมาเท่ากันนะอันนี้ถามว่ามีผลต่อการจัดทีมไหมคือผมว่าสองทางเนี้ยมันใช้ทางได้ดีเหมือนกันนะครับอันนี้ไปเลือกตามทีมที่เรามีแล้วกันนะอ่าผมจัดทีมมาแบบนี้นะครับก็ ก็ยังไม่ค่อยรุ่งอ่ะคืออย่างที่บอก bot นะ bot มันก็ยังดูค่อนข้างจะเกเรนะครับส่วนเกมนั่นเองก็กลายเป็นว่า พอเล่นปุ๊บเนี่ยเราไม่มีตัว damage จัดๆเนี่ยมันก็เหนื่อยนะบางทีเกมนั่นเองผมเปลี่ยนไปเล่นทางเดิมนะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าเวลาผมให้ข้อมูลพวกนี้แค่นำไปทดสอบใช้กันดูนะครับว่าใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับคือถ้าเกิดเป็นลีก top ตำนานเนี่ยคือของเขาครบทุกอย่างมันก็เลยแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีผลเลยบ้างนักนะเพราะว่าเขาก็มีทุกอย่างอ่ะมันจะไม่เหมือนพวกเรานะครับที่คือมันต้องดูสภาพสักนิดนึงนะครับอ่ะคุณแฟรงค์นะครับก็ ตัวหนืดนะครับนี่หลักๆก็ตัวหนืดส่วน Ranger ที่ทาง skill ที่บอกว่าไม่ต้องสนความสามารถ hyper ก็ได้เขาเน้นตัวเด่นนะครับก็เนี่ยครับบาวร็อกนะครับใส่ดาบคีกูจูนะครับเนี่ยเอ็ดเวิร์ดแสงหนอนแสงเนี่ยคีกูจูนะครับอ่าตัว เรนนะครับกับอ่าเรนนะครับกับรูเดียสนะครับก็หยุดห้าวินาทีนะครับนี่อาม่าก็นำกลับมาใช้นะครับตัวป่วนอ่าตัว reset เนี่ยตัวป่วนเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยอย่างที่บอกพวกเนี้ยมันจะเป็นตัวทางพิเศษที่คือไม่ว่านานขนาดไหนนะมันก็นำมาใช้ได้นะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ Ranger ตกยุคเนี่ยมันต้องมีไปตามปกตินะ อันนี้เหมือนกันเลยนี่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางตัวหนืดนะครับก็จะชัดเจนมากขึ้นนะส่วนตัวอื่นที่ใช้แล้วดีอย่างเงี้ยพวกเนี้ยคือบังคับ stun นะบังคับ stun บังคับอ่า summon นะครับโอ้โห คือแบบสุดอะเอาจริงๆนะอ่าบนนี้เขาก็จะสู้กันยาวนานนะครับอ่ะใครที่บ่นนะว่าแบบเอ้ยสายฟรีจะอยู่รอดไม่ได้นะครับก็มันมีสองอย่างนะปรับตัวให้เอาตัวรอดสร้าง ไอ ดี ใหม่ขึ้นมานะครับหรือเติมซะเลยคือเติมซะเลยผมบอกเลยไม่ได้เก่งขึ้นหรอกเอาจริงๆนะมันแค่มีโอกาสที่อาจะทำให้เราเนี่ยได้ของได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นเติมพาร์ทนะครับเพราะว่าในเกมมันไม่ค่อยมีอะไรที่แบบว่าซื้อทันทีนะครับส่วนใหญ่เป็นแพ็คก็ต้องลุ้นนะแพ็คเกียร์แพ็ค Ranger นะครับเติมประมาณนั้นเนี่ยมันก็พอกับสายฟรีนะไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับบางทีสายฟรีเล่นมานานกว่าเก่งกว่าก็มีเยอะแยะนะครับฉะนั้นน้องๆเนี่ยควรจะต้องเข้าทำความเข้าใจกับระบบเกมอ่ะเราจะได้สนุกไปกับมันนะหาทางเอาตัวรอดเนี่ย ผมว่าเป็นคนที่เก่งกว่าอีกนะอ่าสำหรับคนที่แบบเอ้ยไม่ได้เติมจริงๆนะครับหาทางเอาตัวรอดได้นะครับอย่าไปพลิกเป็นสายโกงเพราะผมบอกไปแล้วนะครับว่าเดี๋ยวตัวเกมมีนะครับในปีนี้นะอ่าระบบการจัดการคนโกงนะครับก็คือเหนื่อยสร้างตัวเกมก็เหนื่อยจัดการนะวนๆกันไปแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับก็อย่างที่บอกปีนี้เข้าสู่ซีซั่นแปดเต็มรูปแบบแล้วก็คงจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามนะวันนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเชิงลึกที่อ่าเขาแบบเอ้ยอันนี้คือชัวร์แล้วบอกได้นะก็คงอาจจะมีเอามากระซิบบอกกันนะครับหรือไม่ก็รอดูที่เพจทางการเพราะว่าอันนี้มันเป็นการอัปเดตใหญ่ที่เขาพร้อมจะบอกข้อมูลนะที่บอกได้คือตอนนี้บางส่วนมันบอกไม่ได้เพราะว่ายังพัฒนาอยู่รอดูจนนาทีสุดท้ายนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะขอให้สนุกกันในซีซั่นแปดนะครับอย่างเต็มรูปแบบที่จะเกิดขึ้นนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ